มาเบิ่งนอนสามัคคีเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เหลืออยู่9ตัวเนาะค่ะ ตะกี้มันมีเหลือ12เขาเจ้าก็ไป3เอาลูกเฉาก๊วยเนาะค่ะไป3ตอนนี้ลูกเฉาก๊วยก็เหลือ5แต่ของเบบี้บ่ทันได้ออกเลยค่ะ ของเบบี้นี่เหลืออยู่ตัวนี้ค่ะ น้องโกโก้นี่ค่ะ แล้วก็น้องดำนะคะ น้องโกโก้ น้องมะลิลูกเพิ่นสิมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวค่ะ กลางคืนก็นอนแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง อาบน้ำให้แล้วแล้วก็หาเห็บให้ทาแป้งให้ค่ะ อันนี้ก็รอผู้ใจบุญเพิ่นมาอีกอยู่ค่ะ เพิ่นมาเอาอีกอยู่ เพิ่นไปเลี้ยงซอยเนาะค่ะมันหลายโพด อันนี้ก็เตรียมน้ำไปให้เนาะค่ะมีพัดลมพร้อมเรียบร้อย กลางเว้นก็แล่นเล่นอยู่ทางหน้าเนาะค่ะ ตารางมันสิเป็น มันเย็นค่ะตาราง แล้วก็มีน้ำเอาน้ำสีดดินไว้แล้วก็รับ แต่ตอนสิ ก่อนนอนตอนแรกนี่ก็สิหา อาบน้ำให้เนาะค่ะอาบน้ำแล้วก็หาเห็ดแล้วก็นอนจังซี่ล่ะค่ะ ประมาณตี 5ก็ได้ลุกมาเอาข้าวให้เพิ่นกิน ข้าวก็ผสม เอาไข่เนาะค่ะคั่วไข่ใส่ แล้วก็ ใส่นมข้นให้เพิ่นนำเพราะหวานๆนะคะ แล้วก็สิมีหัวอาหาร ขี้ฮ้อนตัวค่ะ เป็น พันธุ์ขี้ฮ้อน แต่คนก็ยังฮ้อนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ลูกน้องเฉาเฉานะคะ ตัวผู้ ตัวผู้เพิ่นจะคือพ่อเพิ่นตัวค่ะ พ่อเพิ่นตัวบักใหญ่หนึ่งน้องแพนด้า อันนี้น้องโกโก้ พ่อเพิ่นก็สิอยู่พุ่นละ อยู่แถวซอยข้างนอกพุ่นละค่ะ หาก็บ่เห็นดอก แต่ว่าตัวใหญ่ อันนี้เป็นพันธุ์ ที่ว่าเป็นหนัง เป็นเอียงก็ขนนี่กำมะหยี่เลยเด้อค่ะ นุ่มๆ สองตัวนี่ น้องดำกับน้องกุ๊กกูเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นน้องมะลินะ ผู้หญิงค่ะตัวนี้ ตัวแม่ กุ๊กกูกับดำนี่เป็นผู้ชายกับโกโก้กับผู้ชายนะคะ อันนี้น้องเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดค่ะ ต้องคอย take care ตลอด เพราะว่า ย่างก็เป็นงอกๆแงกๆเนาะค่ะเนาะ ขาเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงก็คอยดูแลตลอด หานมมาเสริม จ้ะ พวกนี้ก็สิไข้แน่ เพิ่นตกเฮือนดูค่ะน้องนะ ตกเฮือนดูมันสูง ก็เลยสั่นงกๆงักๆ แต่อีตนซาดค่ะพี่น้องเอ้ย มาแต่เฮ็ดงานก็แบบนี้แหละค่ะ มาเฮ็ดนำหมาสักคนจั่งได้นอน ตื่นมื้อเช้าก็เกลือข้าวให้เพิ่นกิน ก็ยังดีที่ว่ามีอันตาข้างบ้านเนาะค่ะ เพิ่นเบิ่งให้ แต่ตอนน้อยๆเราก็มาลูบน้ำลูบหยังให้ โอ้ เป็นจั่งบุญอยู่ค่ะ เพิ่นออกมาก็ได้ เตรียมน้ำเตรียมในไว้ให้เด้อค่ะ แต่ละมื้อละเว็นก็ได้ แต่ประมาณตี 5ก็ต้องลุกมาหาเพิ่น ข้าวก็ต้มค่ะ ต้มให้กิน ก็สมันก็บ่อยู่ท้องเนาะค่ะ ให้ยานมแม่แล้ว เพราะว่าตีนเล็บตีนเพิ่นใหญ่อีหลีค่ะ แม่เพิ่นก็เลยบ่ให้กินแล้วมันเจ็บ ตีนนี่ใหญ่อีหลีเด้อค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ เวลากินมันขวดเนาะค่ะ มันขวดแล้วมันเจ็บ ได้เดือนหนึ่งก็เลยเอาออกค่ะ แต่ว่าอะไร เวลาเห็นแม่ก็บ่ได้นะคะ แล่นใส่มานึ่งทึ่งทืดคือกัน ก็ค่อยเอาออกเอา ผู้ใดมีหมาก็สิฮู้เนาะค่ะว่า มันเป็นจั่งใดค่ะ เราก็มีความสุข กลับมาจากงานก็มีความสุขค่ะ แล่นลัด ยามมื้อเช้าก็แล่นไปส่ง อันนี้มึนกว่าหมู่เลยค่ะพี่น้อง โกโก้ น้องโกโก้ ตาซังค่ะ ขนนุ่ม ขนหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ แล่นอุก แล่นว่าซั่น อุกอุ้ย อุกอุ้ย ต้อนรับเรา อันนี้เป็นคล้ายๆ อันนี้ก็มึนคือกันค่ะเนี่ย ตีนเพิ่นบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะ พันธุ์ใหญ่ เป็นหมาที่ฉลาด คล้ายๆเป็นหมาพันธุ์นะคะ รุ่นนะ อันนี้ก็เก่งเด้ค่ะนี่ ตัวอ้วนๆนะ ตัวลายแพนด้าอันนี้ก็เก่งพี่น้องเอ้ย แล่นว่าซั่น อันนี้ก็ได้ แล่นขึ้นแล่นลงนำบ้านนำเฮือนนี่แหละ นอนดินอยู่เนาะลูกเอ้ย อากาศก็ร้อนร้อนค่ะพี่น้อง ร้อนคักร้อนแน่ นี่น้องกองลอง ตัวผู้เด้อค่ะ น้องกองลอง ได้เอาไปนอนนำค่ะ เพราะว่าย้านตก เราดึกย่างโซซัดโซซี่นะ ค่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอฝากพี่น้องเนาะค่ะ ติดตาม รับชมให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ของช่องหมูน้อยบ้านแพง Channel เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ